สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น ประธานคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญวุฒิสภานายกล้านรงค์จันทิก ทำหนังสือด่วนที่สุดเรื่องข้อเสนอแนะเพื่อประกอบการพิจารณาของคณะกรรมการการเลือกตั้งกรณีมีเหตุอันควรสงสัยเกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาไม่เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ถึงประธานกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เนื้อหาหนังสือระบุว่าตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้จัดการเลือกสมาชิกวุฒิสภาตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. 2561 ในระดับอำเภอเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2567 ระดับจังหวัดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ระดับประเทศเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2567 และปรากฏต่อสาธารณะข้อวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางเกี่ยวกับกรณีต่างๆที่เป็นเหตุอันควรสงสัยเกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาว่ามิได้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม เช่นข้อสงสัยเกี่ยวกับการจัดตั้งเพื่อลงสมัครโดยกลุ่มผลประโยชน์ทางการเมืองคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครไม่ตรงตามกลุ่ม 20 กลุ่ม การจ้างวานผู้มาลงสมัครเพื่อประโยชน์ในการเลือกสมัครผู้สมัครบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ปรากฏของจำนวนผู้ไม่ลงคะแนนให้ตนเองเป็นจำนวนมากกรณีมีบุคคลจำนวนหนึ่งที่ได้รับคะแนนสูงผิดปกติรวมทั้งมีการรวมกลุ่มและพบปะของผู้สมัครในรูปแบบต่างๆในการนี้คณะกรรมการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญวุฒิสภาได้ติดตามพัฒนาการในเรื่องดังกล่าวและมีความเป็นห่วงต่อเหตุการณ์อันควรสงสัยข้างต้นอย่างมากและมีความเห็นว่าถ้าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงน่าจะเป็นการขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 มาตรา 107 ที่ประสงค์ให้การเลือกดังกล่าวเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมซึ่งมีผลให้ประชาชนขาดความไม่เชื่อมั่นในการจัดการเลือกสมาชิกวุฒิสภาของคณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ที่ได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาและวุฒิสภา คณะกรรมาธิการจึงมีความเห็นว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งควรพิจารณาใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. 2561 มาตรา 59 ซึ่งกำหนดว่าก่อนประกาศผลการเลือกหากมีเหตุอันควรสงสัยว่าการเลือกมิได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรมให้คณะกรรมการมีอำนาจสั่งระงับยับยั้งแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกการเลือกหรือให้สั่งดำเนินการเลือกใหม่หรือนับคะแนนใหม่อย่างจริงจังเพื่อให้สังคมมีความมั่นใจในการดำเนินการของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่จะให้การเลือกสมาชิกวุฒิสภาครั้งนี้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ นายกล้านรงค์บอกว่าเป็นการดำเนินการในนามกรรมาธิการซึ่งเป็นมติของกรรมาธิการที่เพียงแต่แนะนำและให้กกต.พิจารณาซึ่งตนไม่ทราบว่าทางกรรมาธิการได้ยื่นเรื่องไปยังประธานกกต.แล้วหรือยังเพราะเป็นเรื่องทางธุรการ